วันนี้จะมาแจกสูตรโยเกิร์ตเค้กหน้าไหม้ค่ะ เพราะว่าคุณสามีอยากทานมากๆเลยผสมก็มีไม่กี่อย่างเองนะ
ส่วน
หาง่ายมาก ก่อนอื่นก็ชั่งโยเกิร์ตเสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไป เครื่องชั่งดีๆนี้จำเป็นมากเลย และเราก็ควรที่จะชั่งส่วนผสมทุกตัวให้เสร็จก่อนที่เราจะเริ่มทำขั้นตอนนี้ก็ควรที่จะใช้ตะกร้อมือนะคะ คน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 เลจนมันเข้ากันนี้แรงบันดาลใจมาจากชีสเค้กหน้าไหม้เราจะใช้โยเกิร์ตแทนครีมชีสเมื่อผสมเข้ากันแล้วเราจะทยอยใส่แป้งแบ่งใส่สัก
ตัว
สองถึงสาม ครั้งแล้วก็คนคนคนจนมันเข้ากันดี คนจนไม่เหลือเม็ดแป้งเพิ่งทำได้สองขั้นตอนสามีโวยวายแล้วต่อไปจ้าอีกนานเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลครั้งนี้ใส่น้ำตาลสองแบบ น้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลทรายแดง ก็คนจนมันละลายแหละ พอทุกอย่างละลายคนเข้ากันได้ที่แล้ว เราก็ต้องกรองเพื่อให้มันเนื้อเนียนละเอียด เสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบนะ แต่กิ๊บไม่มีเตาอบก็เลยใช้หม้อทอดไร้มันแทนนี่หม้อทอดไร้มันมันก็จะมีพัดลม ก็เลยต้องเอาฟอยล์มาคลุมด้านหน้าไว้ ใช้ไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาอบสองรอบรอบละ ยี่สิบห้า นาที อบเสร็จแล้วตั้งพักไว้ให้เย็นแล้วนำเข้าตู้เย็นสักสองชั่วโมงถึงค่อยเอามาทานได้ สามีบอกว่ามันเด้งมากนุ่มมากเลย
คุ้มค่าที่รอคอย